สวัสดีค่ะบรรยากาศยามบ่ายนะคะหลัง ฝนตกแล้วเนาะเอ้าวันนี้นะคะไม่เห็นน้องวัวน้องควายมาเลยนะคะ มีแต่ทุ่งหญ้าเขียวขจีนะคะเงียบมิดจีรีเนาะ จะพา เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนะคะ มาดูซิว่ามันยังมีอยู่ไหม โอ้ มีแต่เม็ดหิน โอ้เจอแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยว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 ควัดดูควัดดู เอา นี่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  โอ้ เอาควัดลงไปเอ้า อุ้ยโอ้โหดอกไงตัวนี้ โอ้เห็ดเพาะฝ้ายอันนี้นะ อืม โอ้ นี่เดี๋ยวควัดดูลูกนี้สิ โอ้ โอ้โห กว่ามันจะขึ้นมานะ เราจะควัดเอาแบบ ทนุถนอมดอกเล็กมากที่สุดเลย โอ้ยดอกเล็กมันก็ขึ้นมาด้วย เสียดายมัน ดอกนี้ดอกนี้ โอ้ อู้อู้ ควัดขึ้นมา จะเอาไปแกงรวมกันกับเห็ดที่เก็บได้วันก่อนเนาะ อุ้ยพอฝนตกกระดินอ่อนพอ ฝนเช้าตกกระดินแข็ง ฟ้าแดดเปรี้ยงๆอุ้ย แตกเลยพี่น้องดอกนี้แตกเลย อ๋อดอกนี้ล่ะ โอ้ยเนาะ หมดบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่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  เอา นี่ หนึ่งเม็ดสองเม็ด โอ้ยสามเม็ดน้อยๆ อันนี้ก็น้อยอยู่พี่น้อง โอ้ยเสียดายเนาะ เสียดายสิเฮ็ดแนวเลย ว้า มันบ่มี เอาได้แค่นี้ ได้สี่ห้าเม็ด แถวนี้ล่ะ แถวนี้ทำไมมันไม่ออกเนาะ ดินผงๆแบบนี้นะ ดินผงๆแบบนี้ทำไมมันไม่ออก ทำไมมันจะต้องไปออกแต่เฉพาะตรงนั้น ไม่มีเลย บ่บ่มีเลยสักดอก ตรงนี้ก็เปียกก็แสะ ตรงนี้มันก็ไม่ออก ความจริงมันน่าจะออกนะ ไม่เห็น ไม่มี มาแถวนี้ก็น้ำไหลไปหมดแล้ว โอ้ย คิดว่าเห็ดเพาะที่ไหนได้เม็ดหิน ได้แค่นี้แหละ ได้สี่ห้าเม็ด
คิดว่าหายไปไหนนะวะนะคะ ว่าทำไมวันนี้เงียบจังนะคะ ที่ไหนได้นะคะ แดดร้อนนะคะ พากันมานอนแช่น้ำอยู่นี่เอง อืมกินหญ้าอิ่มแล้วก็นอนแช่น้ำสบายใจเฉิบเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอด มีหญ้าเขียวให้กินมีน้ำให้นอนแช่มีสระว่ายน้ำอย่างดี มีสระว่ายน้ำอย่างดีให้นอนแช่เลย พออาบน้ำเสร็จเล่นน้ำเสร็จก็ขึ้นไปกินหญ้านะคะ สุดยอด อืม สนามหญ้าเขียวๆ นี่แหละชีวิตบ้านทุ่งนะคะ มีครบทุกอย่างเนาะ
มาทำความสะอาดศาลา ศาลพระพรหมนะคะ ถ้าเป็นน้ำเราก็เอาออก น้ำมันขังเราก็กวาดออกนะคะ พอไล่น้ำเสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียว เพราะน้ำเรากวาดออกหมดแล้วนะ เราก็ถูแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะล้างแล้วก็เก็บนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ